ครับผมสวัสดีครับพวกผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับ ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับกลุ่มดาวอีสานฟาร์ม อ่า กลุ่มดาวอีสานฟาร์มเกิดขึ้นเมื่อ โควิดเข้ามาเราทำธุรกิจร้านอาหารรีสอร์ท รู้สึกว่าธุรกิจไม่มีรายได้ก็เลยมารวมกลุ่มกันกับพนักงานกับ เพื่อนฝูงมาจับกลุ่ม ทำกลุ่มดาวอีสานฟาร์มเพื่อเลี้ยงโคต้นน้ำแล้วก็ทำฟาร์มไส้เดือนนะครับ แล้วก็ต่อไปนี้ผมจะ พาไปดู การทำอาหารวัวแล้วก็การเลี้ยงวัว
ครับ
ข้างข้างในเลยครับผมเป็นประธานครับเป็นประธาน
ครับ คนไหนรองประธานครับผม
ครับผม
ประธานรองประธาน
บอกชื่อสิ
รองประธานชื่ออะไรครับผม
ครับชื่ออำนาจราชลักษณ์ครับผมครับ
ครับ
ชื่อเล่นชื่อไมค์ครับ
ครับผม
ครับ
อันนี้เลขา
อันนี้เลขาเลขา
อ๋อจ้าสวัสดีค่ะ เลขากลุ่มนะคะ อุตสาหราชลักษณ์ค่ะ
อืม
ครับผม
ให้ให้กับประธาน
อันนี้เป็นเฮเลนยิก
เฮรัญยิกค่ะสวัสดีค่ะ
เฮเลนยิก เฮเลนยิก
ชื่ออมตะสิริภูลค่ะ
ครับผมผมครับ
มันฝ่ายฝ่ายประชาสัมพันธ์
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นคณะกรรมการทั้งหมดที่ที่อยู่ทั้งหมดไม่ต้องไม่ต้องเอาชื่อก็ได้เนาะคณะกรรมการทั้งหมดนะครับ
อ๋อครับผม กลุ่มสมาชิกมีทั้งหมดกี่คนครับ
สิบคนครับ
สิบคนอ่าโอเคครับนี่ลุงอุ๊ดทำเป็นเกษตรแบบไหนครับ
สิบคน ทำแบบพอเพียงครับ
ทำแบบพอเพียง
พอเพียงการซื้อวัวผมจะดู ลักษณะวัวที่ว่า ลักษณะออกโครงสร้างใหญ่
ครับผม
แล้วก็ถ่ายถ่ายทอดพันธุกรรมไปหาลูกที่สวย
ครับ
เราจะเน้นวัวแม่ลูกมานะครับเสร็จแล้วเราก็จะมาเลือกทับพันธุ์สวยๆอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับผม ครับ ครับ
คือผมจะซื้อไม่ค่อยแพง
อื
<laughs> ซื้อไม่ค่อยแพง
ม ครับผม
กำไรจะจะเน้นกำไรเยอะ
กินกำไรเยอะ
เน้นกำไรเยอะ
อันนี้ลุงอูดแกก็บอกตรงๆเลยนะครับผม
<laughs> ผมถ้าผมไปซื้อถ้าเจอผมตามตลาดวัวผมก็จะซื้อวัวไม่ค่อยแพงเท่าไหร่
ส่วนมากจะซื้อวัวตามตลาด
ครับตามตลาดครับก็มีตลาดรามเนาะครับอันนี้ก็มาจากตลาดรามครับเนี่ยตลาดราม
ครับผม นี่ครับผมตลาดบ้านสบายเรานี่ครับผมเอ
ครับเนี่ยครับ รามครับนี่นี่ตลาดรามอันนี้ตลาดสังขะครับเนี่ยตลาดสังขะ
ครับผม ครับ
อืม แล้วก็ คอกคอกทางโน้นก็จะมาจากตลาดรามอันนี้ตลาดรามคือตอนนี้ผมเอาแค่สิบคน
เอาแค่สิบคน
คือเรา เราต้องเลี้ยงสิบคนให้รอดก่อน
อ๋อครับผม
คือเราทำจริงเราไม่ได้ทำหลอกเราทำจริง
ครับผม
คือลงทุนกันเอง
ครับผม
หุ้นกันเองลงทุนกันเองซื้อวัวทีละตัวเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้ครับ
เริ่มทำได้นานยังครับ
ได้ปีปีกว่าๆแล้วครับ
ปีกว่าๆ
ครับครับ
จุดเริ่มต้นที่บอกว่าอะไรนะไร่ละหนึ่งล้านนี่คือมายังไงครับ
ไร่ละหนึ่งล้านนี่เราก็จะมาจากที่เราเลี้ยงไส้เดือน
ครับ
แล้วเราเอากากของมูลไส้เดือนนี่ไปอัดลงที่นาก่อน
อืม ครับผม
แล้วเสร็จแล้วพอเกี่ยวข้าวเสร็จเนาะอันนี้ผมเริ่มทำมาหลายปีแล้วครับให้ดินดินในนาเนี่ยมีคุณภาพสูงก่อน
ครับผม
เสร็จแล้วค่อยขุดดินในนาเนี่ยเอารถมาปาดสิบเซน คนขึ้นมาผสม มูลไส้เดือนปุ๋ยอินทรีย์นี่ปุ๋ยอินทรีย์ตัวนี้ ครับผสมเนี่ยเนี่ยผสมอินทรีย์ตัวเนี้ย
นี่ครับผม อืม
เป็นปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็มูลไส้เดือนเข้ากัน
ครับ ครับผม
เข้ากับดินแล้วก็เอาแกลบดำใส่แล้วก็แพ็คเป็นถุงขาย
อ๋อ
ขายส่งถุงละสิบบาทอย่างเงี้ย
ขาย ขายส่งถุงละสิบบาท
ถุงละสิบบาท เขาก็ไปขายถุงละสิบห้าครับ
ครับผม นี่
อันนี้อันนี้อาหารวัวเนาะ
อาหารวัว
อันนี้อันนี้ผมอันนี้พอเรียก ผมจะไม่ใช้ยาฉีดหญ้าเลย
ครับผม
ข้าวกับหญ้าจะมาด้วยกันผมจะปล่อย
ข้าวกระยาครับผม
จะจะจะปล่อยให้วัวกินก่อน
อืม
พอพอ พอมันเหลือน้อยแล้วก็จะเอาเครื่องไปร่อนเอากลับเข้ามา
อืม ครับผม
เอาเอาเอากลับเข้ามาเลี้ยงวัวในนี้อีกถ้าเหลือเราจะมีการเก็บใส่ถุงนั่นนะครับถุง
อ๋อ ถุงนู้น
สุญญากาศครับ
ครับผม เป็นถุงสุญญากาศ
เก็บไว้เออแล้วเสร็จแล้วเราก็ไม่มีแค่นี้นะครับเราก็จะมีเปลือกมันล้าง
เปลือกมันล้างอันนี้ทำเอง
ทำเองเปลือกมันล้างมายึดเราจะสั่งมาทีละสิบกว่าตันครับเนี่ย
อืม ครับผม
เนี่ยเนี่ยสิบกว่าตันไอ้ที่เขาว่าเปลือกมันล้างเอาวัวไปกินแล้วมันแท้งอ่ะ
อืม
ที่จริงเขาไม่เข้าใจทำ
ครับ
ของผมนี่ไม่มีเพราะว่าผมผมจะหมักนี่นี่นี่ที่อันนี้ที่ที่ได้ใช้แล้วนะครับที่ได้ใช้แล้วเนี่ยที่ที่พร้อมใช้แล้ว
ครับ
ข้างล่าง ข้างล่างเราจะปูเป็นกระเบื้องรีดน้ำลงไปข้างล่าง เนี่ยมันจะรีดน้ำข้างล่างมันจะสดนะครับ
อืม ครับ
รีดน้ำข้างล่าง เนี่ยน้ำจะอยู่ข้างล่างเราจะรีดให้น้ำลงไปข้างล่าง
วิธีการหมักนี่ยังทำยังไงบ้างครับ
ก็เอายีสต์ ยีสต์ ถุงละครึ่งโลสองถุงแล้วก็กากน้ำตาล
ครับ
สิบกิโลแล้วก็น้ำตาลทรายแดงอีกสองกิโล
ครับผม
แล้วเราก็จะหมักใส่ถังนี้ครับถังสองร้อยลิตรนี่ครับเนี่ยใส่ถังสองร้อยลิตร
อ๋อนี่
เสร็จแล้วเราก็จะเสียบออกซิเจนค้างไว้เป็นคืนเพื่อให้ให้จุลินทรีย์เขาเติบโตนี่นะครับ
อ๋อ ครับผม
อันนี้อันนี้อันนี้ต่อต่อห้าตัน
ต่อห้าตัน
ร้อยสองร้อยลิตรนี่ต่อต่อห้าตัน
ต่อห้าตันครับผม
นี่นี่ที่ที่ราดเดี๋ยวผมจะเอาในนี้ไปราดให้ดูนะครับ
อืม นี่ครับผม
ก่อนราดก่อนราดเราก็จะจะเจาะรูที่โน่นแล้ว
อยากให้ทุกท่านดูให้จบนะครับผม
สาเหตุที่เราทำอย่างนี้เพราะว่ามันจะประหยัดอาหาร เราไม่ต้องไปเกี่ยวหญ้าให้มันเหนื่อย
ครับ
เหนื่อยยากมาก
นี่
เพราะตัวนี้มันก็จะผสมลำผสมอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่
ครับ
อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาหารผงอยู่ทางโน้นให้กิน
อืม
ตัวหนึ่งประมาณตัวละถังสีอ้วนวัวผมไม่มีผอมเลยครับไม่มีผอมแล้วก็จะไม่มีอันตรายต่อวัว
อืม ครับผมอ้วนมาก ครับ
เนี่ยผมจะเจาะรูไว้แล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ดู
อ๋อนี่ก็ต้องเจาะรูแบบนี้ไว้ด้วย
เออเออเอาเอาไม้แทงแทงกันเป็นรูแล้วก็ราดลงไปอย่างนี้นี่
อ๋อครับผม นี่
ราดราดราดอย่างนี้เลย
ครับ
ราดลงไปนะครับ
อ่า
เดี๋ยวให้ดูวัวนี้ก่อนอันนี้ที่ผมเหลือไว้จะทำให้ดูนะครับเนี่ย
ครับ
เริ่มเริ่มเริ่มทำ ก็จะราดอย่างนี้จนหมดนะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะเอา พลาสติกดำนะพลาสติกดำนะครับ
พลาสติกดำคลุมไว้
นี่พลาสติกดำคลุม
ครับ
คลุมแล้วก็จะเหลือช่องไว้นี่แล้วเอาเอาแผ่นนี้ทับอีกทีหนึ่งมันจะอยู่ระบบสูญญากาศนี่ครับตรงนี้ครับนี่เห็นไหมนี่
อืม ครับครับ
นี่ครับนี่ให้ดูชัดๆเลยครับนี่นี่
ครับผม
นี่
นี่ใช้เวลานานไหมครับ เวลาการหมัก
ที่จริง ถ้าจะให้เอาสารอาหารให้มันได้มากๆโปรตีนสูงเราก็จะต้องให้ ให้ได้ประมาณสักยี่สิบเอ็ดวันขึ้นไป
อ๋อยี่สิบเอ็ดวัน
แต่ว่าที่จริงมันเลี้ยงได้ตั้งแต่สัปดาห์แรก
อืมครับ
แต่เราก็ต้องสมตัวอื่นด้วยของผมผม
อ๋อ
ผมผมผมจะเอาเอาแกลบจากโรงสีที่สีใหม่ๆมาผสมด้วยนะ
ครับ
อ่าแล้วก็ลำ
อ๋อ ครับผม
แล้วก็หัวอาหาร
ครับ
มันเป็นการประหยัดเราพยายามหาไอ้ต้นทุนที่ถูกที่สุดสำหรับเรานะ
ครับ นี่
บางทีถ้ามีหญ้าอย่างนี้เราก็จะเอาหญ้าพวกนี้เข้าผสมไปด้วยถ้าไม่มีหญ้าเราก็จะเอาฟางชุบน้ำเกลือแล้วก็มาผสมกับพวกนี้อีกที
ครับ ครับผม
เราไม่ใช่ให้จะให้กินซะเลย แต่ถ้าเราไม่หมักตามวิธีนี้เปลือกมันล้างนี่เขาจะมียาฆ่าหญ้าติดมาอยู่แล้ว
อ๋อ
มันจะมีอันตรายต่อวัวที่วัวท้องที่เขาว่าวัวท้องแล้วกินแล้วแท้ง
แน่นอน ครับผม อืม
คือคนอาจจะไม่เข้าใจตรงนี้เพราะว่าทุกวันนี้คนที่เขาปลูกมันอ่ะ
ครับผม
ปลูกมันสำปะหลังเนาะ
ครับ
เขาก็จะใช้ไม่ใช่ไม่ใช่จอบดาหญ้าเหมือนเดิมเขาจะใช้ยาฆ่าหญ้า
อ๋อ
พ่นตลอด
อืม ครับผม
แล้วก็ปุ๋ยเคมีเนาะมันจะ
ครับ
การที่เขาล้างมามันก็จะเป็นหัวมันนั่นแหละครับเนี่ยเห็นไหมมีเศษอาหารมีหัวมันเนี่ยครบ
ครับผม ครับผม
แล้ววัวกินมันถึงอ้วนเลยครับเนี่ย
อืม ครับ
แต่ว่ามันจะซ่อนความที่ว่าอันตรายสำหรับวัวท้อง
ครับ
แต่ถ้าวัวขุนน่ะไม่เป็นไร
นี่
ถ้าวัวท้องอ่ะมันก็จะอันตราย
ครับผม
สาเหตุที่ผมทำได้อย่างนี้ผมหนึ่งถ้าเราหมักใส่ถุง มันจะไม่มันจะรีดน้ำออกไม่ได้น้ำที่เป็นพิษ
ครับ
ถ้าหมักอย่างนี้ผมเอากระเบื้องซ้อนไปข้างล่างมันจะซึมไปอยู่ข้างล่างหมด
ครับผม
ตรงนี้มันจะแห้งร่วนซุยไหมเป็นหัวมันเหมือนต้มแล้วไหมเนี่ยมันจะมันจะกินมันก็มีประโยชน์แล้วมันก็เหมือนหัวอาหารแหละครับเนี่ยพวกนี้เหมือนหัวอาหาร
อืม ครับผมนี่ ครับครับ
ถึงสีสันไม่สวยแต่มันไม่อันตรายต่อวัวพวกนี้วัวจะทานได้
นี่ ครับ
แล้ววัวก็ดูดูวัวผมมีแต่ตัวอ้วน
นี่ อ่า
คือการที่เราเล่นวัวลูกผสมหนึ่งเราไม่เสี่ยงโรคระบาด
อืม ครับผม
เออมันก็คือว่ามันก็ไม่หนักถ้าเราเล่นเล่นเล่นร้อยเลยเราเสี่ยง
ไม่หนัก ครับผม
ถ้ายุคโรคระบาดเนี่ยเราก็ต้องปรับปรับมาเล่นอย่างนี้แหละมัน
ปรับเปลี่ยนไป
ต้องปรับปรับมามาเล่นแบบที่ว่าไม่ต้องเสี่ยงมากราคากลางๆ
ครับผม ครับผม
อ่าเราเลี้ยงวัวเราเน้นอะไรเล่นกำไรใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเราจะไงเราจะทำยังไงเลี้ยงวัวจะมีกำไร
ครับ
เราคิดตรงนั้น
เนี่ยคิดแค่นี้พอ
เราไม่ต้องไปคิดอย่างอื่นคิดเอาตรงนั้นแล้วก็ไม่ต้องเสี่ยงการเลี้ยงวัวไม่ต้องเสี่ยงมาก
ครับผม ครับผม
คือคืออย่างนั้นเนาะครับ
อ่า
แล้วก็จะพาไปดู เออเดี๋ยวผมจะให้ให้ดูวิธีผมเก็บหญ้าเนาะ
ครับผม
หญ้าที่ตัดมาเนี่ยผมผมจะเก็บอย่างนี้แหละครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูเป็นตัวอย่าง สำหรับคนที่ไปตัดหญ้าแล้วให้วัวกินเหลือแล้วทิ้ง อันนี้เราตัดมาเยอะๆเราก็จะมา อัดสุญญากาศครับ
ครับ
ยังสดเหมือนเดิมครับ
อืม ครับผมนี่
เนี่ยเนี่ยมันจะเก็บได้
ครับ
เราอัดสุญญากาศเอาเอาดูอากาศข้างในออกนะครับ
อืม ครับผม
ก็เหมือนหญ้าหมักทั่วไป
ครับ
หญ้านี้เราไม่ไม่สับเพราะว่าต้นมันไม่แข็งเนี่ยหญ้าหญ้ากับปลายข้าวอ่อนๆเนี่ยมันไม่แข็งนะครับ
อ๋อครับผม เอ
นี่คือคือคือให้ให้ความรู้กันบ้างเล็กๆน้อยๆนะ
ครับ
บางทีบางทีอาจจะเก่งกว่าผมก็ได้ เรา
นี่
เราแชร์ประสบการณ์กันเนาะเออครับเออ
ครับผมนี่
คือเราเลี้ยงแบบประหยัดต้นทุนนะนะครับ
เท่าที่ผมฟังคร่าวๆมาเนี่ยรู้ในความคิดแกดีมากครับสุดยอดเลย เดี๋ยวตามไปดูครับผม
อันนี้ดิน
นี่นี่นี่ครับผม
ดินดินอันนี้ผมเอาขึ้นมาจากโคกหนองนาไร่ไร่ละล้านครับ
ครับผม
ปีนี้ยังขายไม่หมด ได้ไปเจ็ดแปดแสนแล้วครับเนี่ย
ขายดินนะครับผม
ขายดินดิน ทำเป็นถุงขายถุงส่งถุงละสิบบาทก่อนจะมาเป็นดินอย่างนี้ผมก็เอามูลไส้เดือนที่ผมเลี้ยงที่เป็นกากมัน
นี่ครับผม อืม
ลงไปอัดก่อนอัดเยอะเลย <laughs> อัดอัดในนานะครับ
ขายกี่เดือนครับนี่เจ็ดแปดแสนครับ
ก็เริ่มขายมาช่วง เอ่อไม่ได้กำหนดเดือนหรอก ฟันหกหกเดือนเจ็ดเดือนแล้วล่ะ
ประมาณหกเดือนเจ็ดเดือนสุดยอดครับ
หกเดือนเจ็ดเดือนมันรายได้เดือนหนึ่งแสนกว่าบาทอยู่นี่นะครับ
สุดยอดครับขายแค่ดินนะครับผม
ครับเนี่ย เราก็จะเอาตัวนี้ไปสมปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็มูลไส้เดือนแล้วก็แกบดำ
เอ ครับ
แล้วก็แพ็คถุงขายนะครับ
อืม
ที่ที่นี่จะทำอย่างนี้
ถุงละสิบบาทนะครับผม
ส่งส่งสิบ ที่ที่เขาขายปีเขาขายสิบห้ารับจากผมไปสิบ
อ๋อครับ
ถ้ารับร้อยถุงเราจะขายถุงละสิบ
กี่กิโลครับ
ก็ถุงหนึ่งก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูอยู่แต่ว่า ตอนนี้ผมทำไม่ทันนะครับตอนนี้ต้องจอง
ทำไม่ทันใช่ไหม
ทำไม่ทัน
<laughs>
อันนี้เป็นมูลไส้เดือน เนี่ยเนี่ยแบรนด์ของเราจะเป็นอย่างนี้
นี่
เนี่ยครับอย่างเงี้ย
มีแบรนด์เป็นของตัวเองด้วยนะครับผมแน่นอนมาก
นะครับ สาเหตุ
ดาวอีสานฟาร์ม
สาเหตุที่เราทำถุงอย่างนี้ กระดาษ ถ่ายเอกสารมาอย่างนี้เราต้องไม่ต้องการให้เงินออกจากชุมชน
ครับ
ถ้าเราไปสั่งเป็นกระสอบเขาพิมพ์มาต้องสั่งจากกรุงเทพ
ครับผม
ผมไม่ต้องการให้เงินออกนอกพื้นที่
นี่
ให้เงินอยู่ในบ้านเราเออไม่ต้องให้มันไปที่ไหน
ครับ นี่แน่นอนมาก
ถุงซื้อตลาด
ครับ
อันนี้ถ่ายเอกสารบ้านเราแผ่นละห้าสิบตังค์
ครับ นี่
มันก็ราคาพอๆกัน
ครับ
นะผมที่ที่ผมทำอย่างนี้อันนี้อันนี้เป็นมูลไส้เดือนดินก็ประมาณเดียวกันนี่แหละครับ
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้ต้องจองถ้าไม่จองไม่ได้ผมทำไม่ทันนะ
นี่ ทำไม่ทันนะครับผม
ครับทำไม่ทันนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูต้นของการที่ที่ผลิตเงินที่นี่คือไส้เดือนเป็นฟาร์มไส้เดือนเนาะครับ
ครับผมนี่คือจุดเริ่มต้นเลย
ครับเอ่อมันจะเป็นฟาร์มไส้เดือนอยู่ทางโน้น
ครับ
แล้วก็ ไส้เดือนเราจะทำได้หลากหลาย
อืม
ตัวผมขายกิโลละหกร้อย
ครับ
ตัวไส้เดือนสำหรับคนที่เอาไปเลี้ยงเนาะ
ครับผม
เสร็จแล้วก็ มูลไส้เดือนล้วนๆไม่ได้ผสมดินคือคือคือเป็นถุงขนาดนั้นนะครับผมจะขายอยู่กิโลละสิบห้าบาท
ครับ อืม
เพราะว่าตอนนี้ผมต้องการช่วยเกษตรกรที่ว่า ปุ๋ยแพงปุ๋ยเคมีแพงแต่ว่าใส่กันเปรียบเทียบแล้วนะ
ครับ
ระหว่างเคมีกับ มูลไส้เดือนก็ดูมูลมูลไส้เดือนอันนี้ผมผมผมเพิ่งเพิ่งตัดออกไปนะครับเนี่ย
ครับผม
เนี่ยต้องดูแปลงโน้นที่มันขึ้นยาวกว่านี้มันก็จะงามเหมือนกันครับ
เขียวเลย
เออแต่ว่าเราแต่ว่าอันนี้เราเราผลิตเองเราเราทำได้เนาะ
ครับผม
เนี่ยครับทำได้
อ่าฟาร์มไส้เดือนนะครับผมต้นกำเนิดของไร่ละล้านนะครับ
เนี่ยฟาร์มไส้เดือน
นี่
ในฟาร์มไส้เดือนนะครับ
ผมให้ดูนะครับ เป็นกลุ่มวิสาหกิจครับผมโรงเรือนวิสาหกิจชุมชน
ไส้เดือน
ครับผมนี่
อยู่นี่
ความรู้ล้วนๆครับวันนี้
อันอัน อันอันนี้อันนี้ไส้เดือนที่ว่า จะพร้อมเก็บแล้วนะครับในพวกนี้มันจะเป็นจะเป็นลักษณะนี้พร้อมเก็บ
ครับ
พวกเศษต่างๆขยะต่างๆเราจะลงนี้กับเศษเศษไส้เดือนเราจะนี่
อ๋อ
ปกติแล้วคนอื่นเขาจะเอาแค่หน้านี้ออก
ครับ
แล้วจะยกตัวนี้ไปร่อน
อืม
ร่อนเอาแต่มูลแต่ผมแต่ผมไม่ทำอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะทำให้ดู
ครับ นี่ครับผม
อืมให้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 ดูดูจ่าๆเลยครับคือว่าเรา เราไม่ต้อง ไม่ต้องให้ตัวไส้เดือนมันไปช้ำเยอะ
ครับผม
เนี่ย ผมจะเขี่ยอย่างนี้เลย
อย่างแรกต้องเคลียร์ นี่คือการเคลียร์อะไรออกก่อนครับ
เขี่ยไอไอไอ มูลไส้เดือนที่ที่มันที่มันอยู่ด้านหน้าออกก่อนครับ
ครับผม อืม
เนี่ยครับ อืม
ก็คือตัวไส้เดือนเขาจะอยู่ข้างล่าง
มัน ครับมันอยู่ข้างล่าง
นี่ครับ
แต่ตรงนี้ก็มูลไส้เดือนเหมือนกันครับ
ครับผม
จะร่อนเลยก็ได้แต่ว่ามัน สงสารมัน
อ๋อ
ที่นี่ดาวอีสานฟาร์มจะไม่เหมือนที่อื่นอืม เราจะแยกตัวไส้เดือนออกไม่เหมือนกัน
ครับผม
ทีนี้ที่ในการแยกของผมก็
อันนี้คือสูตรของคุณลุงอู๊ดเลย
อันนี้ล้วนๆไม่มี ไม่มีที่ไหนหรอกทำ คิดเองได้เองทำเอง
<laughs>
นี่นะครับดูจ่าๆเลย
อันนี้คือดินอะไรครับนี่
อันนี้เป็นมูลวัว
อันนี้คือมูลวัว
มูลวัวตากแห้งแล้วก็เอา ใส่กระสอบโยนลงน้ำฝั่งโน้น เพื่อให้เกิดแพลงก์ตอนในนี่ครับปลาเนี่ยปลาปลาปลากินฟรีในปลากินฟรี
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูนะครับผม ครับ
จะลอยมาฝั่งนี้ก็เอาขึ้นมาผึ่งแตกแล้วเสร็จแล้วก็ การการเก็บเราก็เราก็จะเอา
ครับ
ข้ามตรงนี้เลย
นี่ เราเอาตัวไส้เดือนมาวางข้างบนเลย
อืมเนี่ยเห็นไหม
รวมกับมูลไส้เดือน
นี่ครับดูสิตัวไส้เดือนทั้งนั้นเลยครับเนี่ย
นี่ครับ
ถ้าคนพื้นที่จะเอาไปเลี้ยงผมขายกระมังละสองร้อย
กะละมังละสองร้อย
พร้อมมูลอย่างนี้แหละให้ไปเลยให้ไปเลี้ยงเองเลย
ครับ ใช้ระยะเวลานานไหมครับ
ยี่สิบวัน
ยี่สิบวัน
กระมังหนึ่งเราจะเราเรา ขยายได้สามเท่าตัว
โอ้
ปกติจะต้องขยายได้สามกระมังนะครับนี่
ครับผม
แต่ว่าทีนี้ว่า มันเวลาจำกัดเราก็เอาใส่กระมังเดียวไปก่อน
อืม
ที่ <laughs> จริงต้องแบ่งสามกระมังพวกนี้นะครับ
แล้วขั้นตอนต่อไปทำยังไงครับพอแยกแบบนี้แล้ว
ก็ก็ทิ้งไว้อย่างนี้เลยครับ
ทิ้งไว้อย่างนี้
ตัวไส้เดือนเนี่ยมันจะมุดลงอันนี้มันเป็นมูล มันจะไปกินอาหารใหม่ข้างล่างที่วัวแช่น้ำอ่ะมูลวัวแช่น้ำมันข้างบนจะไม่มีไอ
ครับผม
ตัวไส้เดือนเราก็มากวาดตรงนี้ไปร่อนอย่างนั้นนะเป็นไปร่อนอย่างนั้นเลย
ครับ อืม นี่นี่นี่ครับผม
ร่อนอย่างนั้น
นี่นี่คือเครื่องร่อนนะครับผมอันนี้เป็นเครื่องร่อนมือใช่ไหมครับ
ร่อนมือเราเราผลิตเอง
นี่ ครับผม
ทำง่ายๆเราซื้อเหล็กสองหุนมาเนี่ยมาเชื่อมวงกลม
ครับ
ใส่แกนข้างโน้นข้างนี้เนาะ เสร็จแล้ว ไอไอไอตัวเนี้ยเม็ดละสี่สิบบาทเนี่ย
อืมครับผม
ลงทุนอยู่สี่ร้อยบาทเครื่องร่อน
ครับ
ที่เขาซื้อห้าหกหมื่นไม่ต้องซื้อห้าหกหมื่นไอ้ลงทุนสี่ห้าร้อยบาทนี่คือจบเลยครับเนี่ยคือจบเลย
อ๋ อ <laughs> ครับผม นี่
เออครับ
นี่คือมูลที่ร่อนแล้วนะครับ
ครับอืม
นี่
มันจะเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะร่อนให้ดูสักหน่อยก็ได้
ครับ
เพราะว่า ร่อนไปรอบหนึ่งแล้วก็
ปกติเขาจะร่อนทั้งทั้งตัวไส้เดือนเลยแต่ที่นี่ไม่ทำนะครับ
ครับ อันนี้ไม่ทำเราจะแต่มูลมันล้วนล้วนร่อนนะนี่
นี่ ครับผม
แล้วก็อย่างนี้ทำง่ายๆ
ครับ
เห็นไหม
เอ
เห็นไหม
ครับผม
แต่ก่อนนี้ผมพูดง่ายๆว่าผม เอาเอาเอามือร่อนแบบจับร่อนกันนะ
ครับ
แล้วคิดว่ายังไงมันจะมันจะมันจะสะดวกเรามันจะออกดีเนาะ ก็เลยเห็นไปเห็นรอบดักปลาก็เลยไปเอาเอาแบบรอบดักปลาแล้วเอาไปซื้อนี่มาพันเลย เออเนี่ยได้ยางมาจากรอบดักปลา
อ๋อ อืมครับผม
เนี่ยตรงนี้ก็เลยก็เลยมาทำนี่
แหมความคิดแกดีมากนะครับผม
เนี่ยครับเนี่ย
การประยุกต์ใช้นี่แน่นอนมาก
เรา มันก็ ทั้งหมดแหละอยู่นี่เราจะเน้นประหยัดเกษตรนี่เราไปลงทุนมากไม่ได้หรอกเออเราจะไปหวังว่าจะเงินอย่างเดียวไม่ได้เราต้อง
เราต้องเน้นกำไร
เออเออเน้นแบบที่ว่าลงทุนน้อย
<laughs> ครับผม
ลงทุนน้อยกำไรเยอะ
นี่ครับผม
ทำเกษตรนะ
ครับ
เกษตรไม่ได้เริ่มต้นที่หลักร้อยหลักพันนะ
ครับ
ลงทุนลงไปละนับศูนย์ไว้ก่อน
ครับผม
อย่าไปหวังว่าจะได้รวยได้แสนได้ล้านมันก็
อืม
คนสำเร็จก็มีไม่สำเร็จก็มีแต่ว่าเราต้อง จะทำอะไรเราต้องรู้จริง
ครับ
ต้องศึกษา ปลูกต้นไม้ก็ต้องรู้ชีวิตของต้นไม้ว่ามันชอบอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละ
สุดยอดครับ ขายแค่ดินก็ ปีหนึ่งก็เป็นล้านแล้วครับผม
ครับเนี่ยพวกหนองนาไร่ละล้านจะเกิดจากนี้
<laughs> ครับผม
และเสร็จแล้วมันจะมีกากไปทางโน้นนี่
แกสุดยอดมาก
มีกากมาทางนี้ กากทางนี้ผมก็จะมาเทไว้ตามหลุมนี่ครับนี่
นี่กากครับผม เดี๋ยวให้ดูกากก่อน นี่ครับผมกากที่ร่อนนะครับผม
นี่ร่อนหน่อยเดียว นี่นี่ที่ร่อนแล้วครับนี่กาก
อ๋อ
นี่นี่ร่อนแล้ว นี่ร่อนทุกวันทุกวันเลยครับเนี่ยที่ร่อนทุกวันทุกวันนี่ครับ
อ๋อ นี่คือกากที่ร่อนนะครับผม โอ้ โหครับผม
มันจะเหมือนปุ๋ยอัดเม็ดเลยครับ
อืม
เสร็จแล้วเราเอาพวกนี้เนี่ยเนี่ยใส่สอบเนี้ย
ครับผม
ไปซัดลงนาข้าวเลยครับเนี่ยซัดเนี่ยพอตัดออกเสร็จเอาพวกนี้ไปซัด
อ๋อ
เนี่ยสภาพนาที่ปล่อยวัวกินจะเป็นแบบนี้แหละ
ครับ
แล้วตัดออกก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม ครับผม
มันมันจะจะสวยไปอีกแบบหนึ่ง